คำใหม่บทที่เจ็ด ความฝันเป็นจริงได้ กลไก กลไก คืนเดือนเพ็ญ คืนเดือนเพ็ญ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ เครื่องร่อน เครื่องร่อน ชมรม ชมรม ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ ตอร์ปิโด ตอร์ปิโด บรรยากาศ บรรยากาศ บรรลุ บรรลุ บันลือลั่น บันลือลั่น ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปัญญา ปัญญา สกี สกี อากาศยาน อากาศยาน ฤทธิ์ ฤทธิ์ ทฤษฎี ทฤษฎี ฤดู ฤดู ฤๅษี ฤๅษี ฤกษ์ ฤกษ์ สวรรคต สวรรคต